ประธานในการประชุมร่วมครั้งนี้
เมืองพัทยา
เพื่อจะดูว่า จะสามารถดำเนินการได้ มีมาตรการในการดูแลความ
การแข่งขันปัญจกีฬา สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ต่างๆนะครับอยากจะชมข่าวตอนนี้แล้วก็มา
เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ที่ห้องทัพพระยา ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายกฤษณะ บุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยพลเรือเอกอภิวัฒน์ ศรีวรรธนะ นายกสมาคมกีฬาปัญจกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อม การจัดการแข่งขันกีฬาปัญจกีฬาระดับนานาชาติ รายการ Southeast Asian Championships สองพันยี่สิบสี่ Thailand โดยมีคณะกรรมการสมาคมกีฬาปัญจกีฬาแห่งประเทศไทย ผู้จัดการแข่งขัน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการประชุม ด้วยเมืองพัทยาร่วมกับสมาคมกีฬาปัญจกีฬาแห่งประเทศไทย กำหนดจัดการแข่งขันกีฬาปัญจกีฬาระดับนานาชาติ รายการ Southeast Asian Championships สองพันยี่สิบสี่ Thailand ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ชายหาดจอมเทียน เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ เพื่อเตรียมการเป็นเจ้าภาพในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ ครั้งที่ สามสิบสาม ซึ่งประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้เพื่อให้การจัดการแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงได้จัดการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันในด้านต่างๆ อาทิ สถานที่จัดการแข่งขัน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในการจัดงาน การปรับพื้นที่ชายหาด การรักษาความสะอาด การรักษาความปลอดภัย อุปกรณ์ช่วยชีวิต และการประชาสัมพันธ์การจัดงาน เป็นต้น สำหรับการแข่งขันกีฬาปัญจกีฬาระดับนานาชาติในครั้งนี้ สมาคมกีฬาปัญจกีฬาแห่งประเทศไทย จะจัดการแข่งขันด้วยกฎกติกาแบบ ยู ไอ พี เอ็ม แบบ Beach Format ในระยะทางของรุ่นทั่วไปทุกรายการ โดยไม่แบ่งตามเกณฑ์อายุ โดยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน จะทำการแข่งขันประเภท Beach Biathlon ประกอบด้วยกีฬาสองชนิดผสมกัน ได้แก่วิ่งและว่ายน้ำ นักกีฬาแต่ละคนจะออกวิ่งระยะทาง หนึ่งพันหกร้อย เมตร ต่อด้วยว่ายน้ำ สองร้อย เมตร และวิ่งต่อ หนึ่งพันหกร้อย เมตร ผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งในวันนี้จะมีการแข่งขันชิงทั้งหมด สอง เหรียญทอง ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน จะแข่งขัน สอง รายการ คือประเภท Beach Laser Run และประเภท Beach Triathlon ประกอบด้วยกีฬาสองชนิดผสมกัน ได้แก่วิ่งและยิงปืน โดยใช้ปืนเลเซอร์และเป้าอิเล็กทรอนิกส์ และในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน จะทำการแข่งขันแบบ Mixed Relay เป็นการแข่งขันประเภททีม ผสมชายและหญิง หรือผลัดผสม ตามแนวทางการแข่งขัน ไบแอธลอน เลเซอร์รัน และไตรลอน ชิง สาม เหรียญทอง ซึ่งผู้สนใจสามารถร่วมชมการแข่งขันได้ที่ชายหาดจอมเทียนเมืองพัทยา หรือชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันได้ที่ เฟซบุ๊ก สมาคมกีฬาปัญจกีฬาแห่งประเทศไทย
เรือเรือกู้ภัยนะครับ ก็เดี๋ยวให้เรือกู้ภัยหนึ่งลำแล้วก็เจ็ตสกีกู้ภัย
ในการนำส่งของ เอ่อมีประกันอุบัติเหตุตรงนั้นที่จะต้องนำนำส่งตรงนั้นก็ไม่เป็นไรแต่
เอ่อช่วงที่จัดงานเนี่ยมันเป็นช่วง วันหยุดนะครับ เสาร์ยี่สิบเอ็ดอาทิตย์ยี่สิบสองจันทร์
พัทยานะครับ ให้มาร่วมกันเชียร์นะครับ การแข่งขันปัญจกีฬา สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นอยู่ที่หาดจอมเทียนนะครับเมืองพัทยานะครับ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ให้มาเชิญชวนมาดูกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
เที่ยวที่ เข้ามาในพื้นที่ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนะครับก็อาจจะชมข่าวตอนนี้แล้วก็มา ช่วงสงกรานต์หรืออาจจะอยู่ต่อเนื่องไปก็เชิญชวนมาร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีครอบครัวเข้ามานักกีฬามาด้วยก็ เชิญชวนนะครับรวมทั้งขออนุญาตเชิญนักข่าวด้วย
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.